Audio Jungle.
พันเอกวัชรพงษ์แก้วแจ้งเสนาธิการกองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานมอบสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียจำนวน 10 ตัน หรือ 10,000 กิโลกรัมจากกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ขนส่งมากับรถยนต์กระบะจำนวน 3 คัน เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการระดมพลังไทยช่วยไทยแก้ไขปัญหาราคาสับปะรดตกต่ำเพื่อเป็นการช่วยพยุงราคาสับปะรดของชาวไร่โดยรับซื้อที่กิโลกรัมละ 7.80 บาท เป็นเงิน 78,000 บาทตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกในการประสานงานกับทุกภาคส่วนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่สับปะรดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการปลูกสับปะรดมากที่สุดในประเทศเสนาธิการกองพลทหารม้าที่ 1 กล่าวว่าสับปะรดที่รับซื้อจากเกษตรกรชาวไร่จะส่งไปยังหน่วยทหารในพื้นที่เพื่อให้หน่วยนำไปประกอบเลี้ยงกำลังพลและครอบครัวหรือแปรรูปต่อไปอีกส่วนหนึ่งจะนำไปจำหน่ายในราคาถูกในตลาดค่ายพ่อขุนผาเมืองซึ่งจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง
ส่วนของหน่วยเขารับซื้อตามที่ กองทัพบก สั่งการมาที่กองทัพภาคที่ 3รับซื้อแล้วก็มา แจกจ่ายให้กับหน่วย โดยให้หน่วยเนี่ยรับซื้อเพื่อนำไปมอบให้กับกำลังพลแล้วก็ครอบครัวได้ใช้บริโภคนะครับ ก็เน้นที่การบริโภคไม่ได้เอาไปจำหน่ายจ่ายแจกต่อ หน่วยในพื้นที่ของเพชรบูรณ์ทั้งหมดก็จะรับไปดำเนินการต่อ อาจจะไปบางส่วนหนึ่งเอาไป ขายในตลาดภายในค่ายจะไม่ไปขายนอกค่าย
ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 2/2561 โดยมีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมที่ประชุมได้ชี้แจงแนวทางการประเมินผู้บริหารท้องถิ่นโดยให้มีการประเมินทุก 6 เดือนการจัดตั้งวิทยาลัยชุมชนเพื่อเปิดโอกาสการเข้าถึงทางด้านการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตตอบสนองการศึกษาตลอดชีวิตตามนโยบายของรัฐบาลและเพื่อเป็นการขยายโอกาสอย่างเท่าเทียมกันให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในท้องถิ่นที่จะเรียนรู้และฝึกอบรมเสริมองค์ความรู้การประกอบอาชีพได้ตลอดชีวิตสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวโดยใช้อาคารเรียนโรงเรียนบ้านหนองนารีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ทางนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดเพชรบูรณ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและอบต.ในจังหวัดนอกจากนี้มีเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการแม่บ้านมหาดไทยร่วมใจลดปริมาณและคัดแยกขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกครัวเรือนและแผนปฏิบัติการการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี 2561
ให้พิกัดไหนที่สมควรจะมีการจัดแต่งสวน นะ เพื่อให้เป็นจุดดึงนักท่องเที่ยวอำเภอ ขึ้นมาหรือระดับจังหวัดนะฮะ ถ้าระดับ ท้องนะเดี๋ยวจังหวัดจะได้คัดรวบรวมแล้วก็ส่งไปที่กระทรวงมหาดไทย เด็ดขาดนะ อันนี้ต้องทำด้วยใจทำเพื่อเสียสละจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมันเร็ว นะมันจะเสียหายเดี๋ยวก็สืบสาวกันไปวุ่นวายนะ อันนี้ต้องตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาแล้วในทุกที่ แล้ววันนี้อยากจะให้เป็นเครื่องมือของท่านนายกท่านปลัดนะ
ท่องเที่ยวแล้วคู่กับการเกษตรเนี่ย ถ้าเราทำสินค้าที่เป็นของดีจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนอีกสินค้าหนึ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คือ จะหาวัตถุดิบสร้างความแตกต่างขึ้น
แชร์กันใน Facebook ว่าเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วไปถูกขับเคลื่อนมาเป็นปีที่2แล้วนะครับ เพราะว่ากลไกของกระทรวงมหาดไทยก็คงจะ หนีไม่พ้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ตามกฎหมายด้วย
เป็นกุศโลบายที่แยบยลที่ทำให้คนไทยได้เรียนรู้ประเภทของขยะและคัดแยกได้อย่างถูกต้อง ในประเทศญี่ปุ่นแยกประเภทขยะค่อนข้างละเอียดค่ะ มีทั้งขยะเผาได้โลหะ ฝังกลบ พลาสติก ขยะใหญ่
นายกฤษคงเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์รุ่นที่ 8 ประจำปี 2561 โดยมีนายสุเทพเบียดีในนามของฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายอดิเทพกมลเวชปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ 1 ตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุเทพเบียดีในนามของฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์จัดทำโครงการศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2561 เพื่อนำผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เข้ารับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในรูปแบบศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดที่เน้นการดำเนินงานที่เป็นศูนย์มาตรฐานเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้แสดงออกมาได้อย่างเหมาะสมและมีแรงกระตุ้นให้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่วางไว้และเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ผ่านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องการฝึกทักษะอาชีพและส่งต่อข้อมูลต่อเนื่องในระยะเวลา 1 ปีโดยการฝึกอบรมในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 8 ประจำปีงบประมาณ 2561 มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 100 คนดำเนินการระหว่างวันที่ 4 ถึง 15 มิถุนายน 2561 ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนเพชรบูรณ์ที่ 1 ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์
Aerox New Look สปอร์ตแรงเต็มสมรรถนะ 155 ซีซี ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
คุณรู้ไหมว่า1 ใน 10 ของคนที่ตายจากโรคหัวใจมีสาเหตุจากบุหรี่ และการหายใจเอาควันบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบทำให้เกิดเส้นเลือดสมองอุดตันและหัวใจวาย ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่แปลก คนสูบบุหรี่นับล้านคนไม่รู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคหัวใจ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ปกป้องหัวใจคุณไม่สูบบุหรี่
ยามเช้าพี่ก็เฝ้าคิดถึงน้อง ยามสายพี่ไม่จ้องเที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็นไม่เห็นหน้าผู้ว่าสวง คำนี้พี่จะมีใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้างเหน็บจิตให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาวนอนร้าวสวง
เมืองไทย สวยทุกที่ เท่ทุกเวลา Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เคยไหมกับการที่ต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไปก่อนแล้วมาทำเรื่องเบิกจ่ายกับต้นสังกัด เหนื่อยไหมกับการที่ต้องวิ่งไปทุกโรงพยาบาลเพื่อสแกนนิ้วขอใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลแถมยังต้องพกบัตรเบิกจ่ายตรงของทุกโรงพยาบาล เบื่อไหมกับการที่ต้องรอผลการอนุมัติใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงอีกเป็นเดือนกว่าจะเบิกได้ 4 พฤษภาคมนี้ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะกรมบัญชีกลางร่วมกับโรงพยาบาลรัฐและเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ 1,317 แห่ง ปรับปรุงระบบเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกให้กับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัว เพียงแค่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบแถบแม่เหล็กก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลด้วยบัตรประชาชนได้ทันทีโดยไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วล่ะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แก่ข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดและผู้รับบำนาญและบุคคลในครอบครัวของผู้มีสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ
พ่อเรามีแต่บัตรประชาชนรุ่นเก่า จะใช้ได้หรอ
ได้สิครับ ไม่ว่าคุณจะมีบัตรแบบไหน จะเป็นแบบสมาร์ทการ์ด แบบแถบแม่เหล็ก หรือแม้แต่บัตรรุ่นเก่าแบบเคลือบพลาสติก แค่คุณมีเลข 13 หลัก ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้เหมือนกันครับ เจ้าตัวเล็กผมเพิ่ง3 ขวบ ยังไม่มีบัตรประชาชนหรอกครับ เด็กอายุไม่ถึง 7 ปี ก็ใช้สิทธิ์ได้ครับ เพียงนำสูติบัตร ทะเบียนบ้าน หรือเอกสารยืนยันตัวตนอื่น ๆ ที่ราชการออกให้ ที่มีเลขประจำตัว 13 หลัก มาแสดงเป็นหลักฐาน พร้อมกับบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ดูแลมายื่นคู่กัน แค่นี้ก็เบิกจ่ายตรงได้ตามสะดวกแล้วล่ะครับ
สามีเป็นฝรั่ง ใช้สิทธิ์ได้อย่างไรคะ
หากคู่สมรสหรือพ่อแม่ไม่ได้มีทั้งสัญชาติไทย และไม่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าว 13 หลัก ที่ทางราชการออกให้ ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ ให้ใช้รายงานทะเบียนประวัติในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ โดยใช้เลข 13 หลัก ซึ่งขึ้นต้นด้วยตัว B เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ได้ตามปกติครับ เตี่ยกับม้าผมเป็นคนจีนแท้ๆ ไม่มีบัตรประชาชนทำยังไงครับ ในกรณีที่คุณพ่อ คุณแม่ หรือคู่สมรสไม่ได้มีสัญชาติไทย แต่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าว 13 หลักที่ทางราชการออกให้ ก็ให้ใช้ทะเบียนบ้าน หรือบัตรต่างด้าวของผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์ แสดงต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เพื่อทำธุรกรรมเบิกจ่ายตรงได้เช่นกันครับ เอกสารเยอะแบบนี้วุ่นวายใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะผู้มีสิทธิ์สามารถไปยื่นขอทำบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ให้กับบุคคลในครอบครัวของท่านได้ โดยยื่นคำร้องตามแบบ 7142 และแนบเอกสารที่แสดงความเป็นบุคคลในครอบครัว เช่น สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาทะเบียนคนต่างด้าว สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาสูติบัตรกับนายทะเบียนที่หน่วยงานของท่าน เพียงเท่านี้ รัฐก็จะออกบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการให้กับบุคคลในครอบครัวของท่าน ทีนี้พอจะใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง ก็พกบัตรนี้แค่ใบเดียว ไม่ต้องเตรียมเอกสารให้วุ่นวายอีกแล้วล่ะครับ แม่ผมนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน จะไปใช้สิทธิ์ยังไงครับ ถ้าผู้มีสิทธิ์เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถมารับยาเองได้ ก็สามารถให้ผู้ดูแลนำบัตรประชาชนของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้ หรือถ้าผู้ป่วยสูงอายุเคลื่อนไหวลำบาก ก็สามารถให้ผู้ดูแลทำธุรกรรมแทนได้ โดยใช้บัตรของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้เช่นกันครับ แล้วถ้าคนไข้มีบัตรแต่ลืมเอาบัตรมาล่ะครับ ถ้าลืมบัตร บัตรหาย หรือยังไม่ได้ทำบัตร จะไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้ครับ ต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วนำมาเบิกกับต้นสังกัดตามเดิม เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกบัตรไปด้วยทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์นะครับ วันนี้ชีวิตของทุกคนก็จะง่ายยิ่งขึ้น เพราะกรมบัญชีกลางได้ช่วยคุณลดขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์โดยไม่ต้องสแกนนิ้ว แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลได้เลย ที่สำคัญยังสามารถใช้บริการในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ถึง 1,317 แห่งทั่วประเทศ พบแพทย์เสร็จก็แค่ยื่นบัตร แค่นี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แล้วล่ะครับ อ้อและอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนไปโรงพยาบาลผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง ตู้คีออส หรือโมบายแอปพลิเคชันของกรมบัญชีกลาง ถ้าสิทธิ์ยังไม่ขึ้น หรือสิทธิ์มีปัญหาให้รีบติดต่อนายทะเบียนหน่วยงานที่สังกัด เมื่อข้อมูลสมบูรณ์ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือก้าวใหม่ของการเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวที่จะช่วยลดขั้นตอนให้คุณสะดวกและขยายบริการให้ทั่วถึงทุกคนมากยิ่งขึ้น แค่คุณมีบัตรประชาชน ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยที่ไหน ก็สามารถรักษาได้ทันที เริ่มพร้อมกันทั่วประเทศ 4 พฤษภาคมนี้